สวัสดีครับ มาพบพ้อกับหนุ่มข้าวจี่ครับ มื้อนี้มาเปิดงานครับ ทีมงานช่างปีครับ ขออนุญาตเด้อครับ มาเฮ็ดอยู่ไอ้ร้านอาหารครับ เดี๋ยวมีหยังก็สิถ่ายลงคู่มื้อคู่มื้อครับ นี่มีสระว่ายน้ำพร้อมเด้อครับ สระว่ายน้ำก็มีครับ มันเปิด 4 โมงครับ จักหน่อยก็สิมีลูกค้าครับ เข้ามา นี่บ่แม่นมีสระเดียวเด้อครับ มีสองสระ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเฮ็ดงานนะครับ ครับ กำลังรื้อครับ ไม้ผุครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นหลังคาใหม่ครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังนี้ก็สิม้างกันครับ ครับ กำลังต่อเหล็กอยู่ครับ เป็นงานเหล็กผสมไม้